โครงการบ้านนี้มีรัก เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาชุมชนด้านการควบคุมยาสูบบุหรี่ไฟฟ้าและกัญชา ในชุมชนสามลักษณะเมืองกึ่งเมือง และชนบท โดยการสนับสนุนด้านวิชาการและงบประมาณจากศูนย์วิจัย และจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบ และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้คนในชุมชนเท่าทันบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า โดยมีเป้าหมายหลักคือการส่งเสริมบ้าน หรือที่พักอาศัยให้ปลอดบุหรี่ อีกทั้งมีการทำงานร่วมกับเครือข่ายในพื้นที่ ได้แก่ชุมชน โรงเรียน วัด รวมทั้งเครือข่ายระดับจังหวัด ได้แก่ เทศบาลเมืองปทุมธานี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และจากส่วนกลางคือ ศูนย์วิจัย และจัดการความรู้เพื่อควบคุมยาสูบ คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อเสริมพลังให้เกิดบ้านนี้มีรัก โอบกอดสมาชิกคนในชุมชน และคนในครอบครัวให้เกิดการลดละเลิก ยาสูบ และตระหนักถึงอันตรายของยาสูบ และบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อให้เกิดบ้านที่พักอาศัยที่ปลอดภัย เป็นต้นแบบให้กับชุมชนใกล้เคียงจากการบอกต่อจากปากต่อปาก หนึ่งในแกนนำสำคัญของโครงการนี้ที่ช่วยให้คำแนะนำปรึกษา และรณรงค์ให้ชุมชนโสภารามไม่สูบบุหรี่ในพื้นที่สาธารณะคือ พันตำรวจโทพนม วงศ์สุวรรณ อดีตรองผู้กำกับสืบสวนจังหวัดสุพรรณบุรี ในสมัยยังหนุ่มเริ่มสูบบุหรี่เมื่อเวลาว่างงาน แต่เมื่อมีพรบบุหรี่ทำให้หลายสถานที่ราชการเป็นเขตห้ามสูบบุหรี่ อีกทั้งคนในครอบครัวไม่อยากให้สูบบุหรี่ และยังทำลายสุขภาพของตนเองอีกด้วย ท้ายที่สุดจึงตัดสินใจเลิกบุหรี่ และกลับมาใช้ชีวิต และมาพัฒนาชุมชนโสภาราม ให้เป็นชุมชนปลอดบุหรี่
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย การดูดบุหรี่ที่เรามองเห็นเพราะเราเราโตแล้ว มันมองเป็นเอกลักษณ์เป็นแมนๆของผู้ชายคนหนึ่งก็เลย พอว่างก็เลยหยิบเอามาสุดท้ายก็ติดไปโดยไม่รู้ตัวเลยครับ
โครงการนี้ได้สร้างให้เกิดการมีส่วนร่วมของชุมชนในทุกขั้นตอนของกระบวนการดำเนินงานที่สำคัญ ได้แก่ หนึ่ง สำรวจและประเมินสถานการณ์การใช้งานยาสูบบุหรี่ไฟฟ้า และกัญชาในชุมชนโสภาราม สอง ประสานงานกับผู้บริหารท้องถิ่น และนายกเทศมนตรีเมืองปทุมธานี เพื่อดำเนินการโครงการ สาม จัดอบรมเสริมศักยภาพให้ผู้นำและแกนนำชุมชน เกี่ยวกับปัญหา พร้อมประชุมปรึกษาวางแผนแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน สี่ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อ สิ่งพิมพ์ให้ความรู้ด้านบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และกัญชา ให้กับคนในชุมชน และติดป้ายห้ามสูบในพื้นที่สาธารณะ ห้า เผยแพร่ข้อมูลเรื่องพิษภัยของยาสูบและบุหรี่ไฟฟ้า ผ่านแกนนำ คณะทำงาน พระผู้นำชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุข หก จัดอบรมให้กับกลุ่มแรงงานต่างด้าว โดยการให้ความรู้เกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และกัญชา ไม่ว่าจะเป็นโทษจากการสูบ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง กระบวนการลดละเลิกยาสูบ เจ็ดติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานในกลุ่มประชากรดั้งเดิม และแรงงานต่างด้าว เกี่ยวกับการลดละใช้ยาสูบ ตลอดจนการสร้างสิ่งแวดล้อมในชุมชนให้เอื้อต่อการเป็นพื้นที่ปลอดยาสูบ แกนนำหลักสำคัญที่ขาดไม่ได้ของโครงการบ้านนี้มีรักคือ อาสาสมัครสาธารณสุขในชุมชนที่คอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับแกนนำคนอื่นๆ ในการให้ความรู้และสร้างความตระหนักในเรื่องยาสูบในชุมชน
จากประเด็นที่ได้พบมานะคะ ผู้ป่วยผู้เสพคือผู้ป่วยใช่ไหมคะ เราไปตักเตือนเขาไปขอความร่วมมือกับเขาโอเคแรกๆเขาก็คุยดีพอเราไปย้ำบ่อยๆเข้าเนี่ยเขาก็จะบอกว่าโอ๊ยใครจะไปจำได้วันหนึ่งสูบเท่าไหร่สูบเท่าไหร่บางวันสองซองบางวันไม่ถึงอะไรเงี้ยคือไม่มีจำแต่สูบทุกวัน ว่าบอกว่าเออก็คุณช่วยสูบนะผมไม่ได้สูบในบ้านผมสูบนอกบ้านอ่ะ สูบนอกบ้านมันก็มีสิทธิ์เพราะไอ้ควันบุหรี่ของคุณนะมันจะม้วนตัวกันอยู่แล้วบ้านคุณมีเด็กเล็ก นะในกรณีที่เจอแบบนี้มันความรู้สึกนะคะความรู้สึกก็ว่าเออเราจะทำไปเพื่ออะไรตัวของเขาเองเนี่ยเขายังไม่รักเลยแล้วทำไมเราจะต้องมาเหนื่อยมาติดตามผลงานตรงนี้ เพื่อให้เขาเป็นคนที่เราต้องการคือมันไม่ใช่ นะเพื่อครอบครัวของเขาเองเขายังทำไม่ได้เขายังไม่ยอมรับทำเลยอ่ะแล้วทำไมเราจะต้องมาเหนื่อยกับตรงนี้นี่คือ ความท้อถอยในบางเวลานะคะแต่ก็จะสู้ต่อไปค่ะ
เราต้องการที่จะ รวม จัดการอบรมพวกที่ไม่ดูดบุหรี่ภายในบ้านที่คนดูดบุหรี่ เพื่อจะให้ความรู้เขาและให้เขาไป จัดการกับคนในบ้านที่ดูดบุหรี่ เป็นแนวร่วมของเรา เพื่อจะเสริม กำลังที่เราจะ ให้เขาเลิกบุหรี่ได้
พระเป็นศูนย์รวมความเชื่อความศรัทธา และเป็นแหล่งรวมจิตใจของชุมชน ทำให้พระสงฆ์มีบทบาทสำคัญคือ เป็นแบบอย่างของการปลอดอบายมุขและสิ่งเสพติด ตลอดจนการเทศน์ให้ผู้ที่มาทำบุญที่วัด รวมไปถึงพระลูกวัด ได้เข้าถึงพิษภัยของสิ่งเสพติด รวมทั้งบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ต่อมาเจ้าของห้องเช่า มีบทบาทในการดูแลผู้เช่า และให้ข้อมูลเรื่องพิษภัยของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวที่มาเช่าอยู่ ต่อมาเจ้าของห้องเช่า มีบทบาทในการดูแลผู้เช่า และให้ข้อมูลเรื่องพิษภัยของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวที่มาเช่าอยู่
ประเด็นที่เกี่ยวกับเลิกบุหรี่อะครับ ตามห้องเช่าที่ผมดูแลอยู่เป็นต่างด้าวซะส่วนมาก ผมเน้นการใช้สื่อ ทาง เอกสาร ใช้เพื่อไปนำสอดไว้ในห้อง เป็นประจำทุกๆเดือนเพื่อให้เขาซึมซับ บางวันก็อาจจะได้อ่านบ้าง ดีกว่า ไม่ เขาอาจจะไม่ได้รู้เลยอย่างเงี้ย
ร้านค้าในชุมชนต่างร่วมมือร่วมแรง ช่วยสอดส่องชุมชน และติดตามควบคุมการใช้ยาสูบบุหรี่ไฟฟ้า โดยไม่ขายบุหรี่ให้กับเยาวชน ขณะเดียวกันก็ให้กำลังใจผู้สูบให้เกิดการลดละเลิก โดยคิดว่าผู้ที่สูบบุหรี่เป็นเพื่อนคนหนึ่งในชุมชนที่เราให้การดูแล เพื่อให้คนในชุมชนมีสุขภาพที่ดี
ห้ามขายกับเด็กอายุสิบแปดแล้วก็ไม่แบ่งไม่ไม่แบ่งซองขายใช่
บุหรี่ให้กับเยาวชนกับเด็ก ถ้าพ่อแม่บอกให้ลูกมาซื้ออะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า
ไม่ขายให้ต้องให้พ่อมาซื้อ
อ๋อ อืม
ไม่ให้แบบไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
ชุมชนโสภารามเป็นชุมชนที่มีทุนทางสังคมสูง โดยมีทั้งอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน กรรมการชุมชน พระครู ตลอดจนเจ้าของห้องเช่าในชุมชน และมีความเข้มแข็งในการดำเนินงานเพื่อให้เกิดบ้านและที่พักปลอดยาสูบ โดยมีการเชื่อมโยงการทำงานผ่านแกนนำในชุมชน พร้อมเสริมพลังให้กลุ่มที่สูบบุหรี่ โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวที่พักในห้องเช่าในชุมชนให้มีการลดละเลิกการสูบบุหรี่ในที่พักตนเอง ตลอดจนการสร้างสิ่งแวดล้อมในชุมชนที่เอื้อให้ชุมชนโสภารามเป็นชุมชนปลอดยาสูบ โดยเริ่มจากระดับบุคคล ครอบครัว และขยายสู่ชุมชนต่อไป